วันนี้วันที่แปดนะคะ มาอัปเดตน้ำท่าน้ำปากเกร็ดนะคะ ตอนนี้ก็เต็มกำลังเลยค่ะทราย เหลือแค่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบเซนได้มั้ง น้ำน่าจะล้นตลิ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็น่าจะมีน้ำทะเลหนุนมา น้ำอาจจะเข้ามาโดยลักษณะแล้วมีน้ำมาถึงนี่เลยนะคะ สูงประมาณนี้เลย เราก็จะกั้นยาวไปถึงตรงโน้นเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ไม่ไม่ร้อนนะคะ ทุกคนฝนตกแล้วด้วย นู่นนะคะ เป็นสะพานพระรามห้านะคะ โอ้ยน้ำไหลแรงจังเลย นู่ฝนตกแล้ว ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูระดับน้ำตรงนั้นนะคะ น้ำไหลแรงมาก พระเจ้า โอ้ no โอ้ยทุกคน ท่วมแน่ๆเลยอ่ะ ทุกคนดูน้ำความแรงความเชี่ยวแล้วก็ความเยอะ เอ่มต้องเก็บของแล้วค่ะ ใครอยู่แถวนี้ต้องเก็บของแล้วนะคะ น้ำไหลแรงมากๆเลย น้ำเยอะ ไม่กี่วันเองนะ วันนั้นมาวันที่สามเนาะ วันนี้วันที่แปด ตรงนู้นก็จะเป็นเกาะเกร็ดเหมือนเดิมนะคะ ดูมวลน้ำมหาศาลวันนี้ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาดูแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงท่าน้ำปากเกร็ดนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าน้ำขึ้นประมาณเมตรหนึ่งเลยทุกคน วันนั้นวันที่สามที่เรามาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยน้ำยังไม่ขึ้นนะ มันห่างเป็นเมตรเลย วันนี้วันที่แปดนะคะ ทุกคน วันที่แปดเองน้ำมาเยอะเหมือนกัน อันนี้เราอยู่ใต้สะพานพระรามห้านะคะ ว้าว น้ำไหลเชี่ยวมากค่ะทุกคนตอนนี้ปลาเยอะมาก ตรงโน้นเรือ เรือลอยจะเทียบกับกับพื้นแล้วอ่ะ วันนี้เรามาสำรวจน้ำเหมือนเดิมนะคะ น้องมีอาก็มาด้วย เมีย เมียกลัวปลาค่ะทุกคนเฮ้ยปูเห็นไหมลูก เขาให้อาหารปลาอยู่ลูกเห็นไหมมีนกด้วย มีนกด้วย น้องกลัวเหรอ ไม่กลัวหรอกอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทางนู้นนะคะ ไปดูว่าน้ำมัน เยอะขนาดไหนนะคะทุกคนไป ตรงนี้เป็นที่ ขึ้นเรือ เป็นโป๊ะสำหรับเทียบเรือนะคะทุกคน จะสังเกตได้ว่าน้ำไหลแรงมาก แล้วก็เชี่ยวด้วย น้ำเยอะผักตบเพียบเลยทุกคน เขากำลังลากเรือนะคะทุกคน สุดยอดเลย โอ้ยห้าลำทุกคนไม่ใช่สี่ลำ นะ จะบอกทุกคนว่าเรือลาก ห้าลำ ห้าลำเลย เรือลากห้าลำเต็มเลย ลากสามอันเนี่ย สุดยอดเลย อ่า ส่วนเรือเล็กนี้ก็ต้องอ้อมไปตรงโน้นนะทุกคนน้ำแรง น้ำแรงและเชี่ยวมาก มีเรือน้อยด้วยมีเรือน้อยด้วย อู้เสียว นั่นเรือหางยาวมาละ อันนี้น่าจะเป็นเรือ safety อะ ว่ารู้ลักษณะน้ำอะไรอย่างเงี้ยอู้ดูผักตบอันนี้ วันนี้วันที่แปดตุลานะคะ น้ำขึ้นมาก มากๆกว่าคลิปที่เราทำมานะคะ วันนี้ เออบังเอิญได้มาเจอเรือลากนะคะ มีเรือลากจูงแปดเอ่อห้าลำนะคะ ลากสินค้าสามขบวนต่อกัน แล้วก็มีเรือเล็ก คอยประกบนะคะ น่าจะเป็นเรือ safety การเดินทางทางน้ำค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงที่แบบว่าพายุมาน้ำเยอะ นะคะ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่มีอาร์ Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะคะ ท่าน้ำปากเกร็ดนะคะ ให้ทุกคนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย